สวัสดีครับ เทปที่2ของวันแล้ว <laughs> วันนี้ผมเต้ยเฟิร์นและการรีวิวเมคครับ กับคุณอุ้มกิติศักดิ์แล้วก็ MacBook ของเขานะครับ
เกี่ยวอะไรกับแมคบุ๊ก
มึงอวดอย่างนั้นมึงเอามาตั้งเลยเนี่ย กับขนมเค้กขนมจากญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ เป็น ล็อตนี้เขาซื้อมาฝากเลยแหละ แม่นะ เป็นอะไรวะ แกะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยกิน เห็นที่แรกนึกว่าเยลลี่ ไม่ใช่เยลลี่ซะหน่อย
อือหือ
อะไร
แกะออกมานี่คือได้กลิ่นของ melon ครับ
มึงรู้ได้เป็น melon มึงรู้ว่าแคนตาลูป อันเดียวกันไม่ใช่เหรอวะ melon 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 ไอ้คุณแกะมาเร็ว ผู้ชมก็รอดูอยู่ ตื่นยะ
นี่
โอ้ยเป็นไกลกล้องเลยคืออะไรวะ คัพเค้กวะ
ประมาณนั้นมั้ง
เค้กเค้กเค้ก
นี่ครับซองเขา ดูยี่ห้อเขาไว้
เอ้ยเราใส่ MacBook เลย
โอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวซื้อใหม่ได้
โอ้โห โอ้ จะฟื้นจัดสีจัดฟันเลยใช่ไหม
<laughs>
โอเคครับ
นี่นะครับ
คัพเค้กอะคุณลอง แกะไอ้เปลือกนั้นออกมาแล้วกินไปครึ่งอันเนี้ยเขามีไส้อะไรหรือเปล่า หนูลองย้ายนะ
แกะให้ดูเลย
อ๋อมันจะแดกให้ดู
นี่ครับมีไส้ข้างในด้วย
หนูต้องแดกกับมึงใช่ไหม
รสชาติครับ
เฮ้ยมีไส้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 
ก็มีไส้ด้วย ขอชิมรสชาติครับ
โอ้ยเชี่ยการเล่นแดกแดกทั้งลูกเลย แคนตาลูปเนาะ
อืม
แคนตาลูปครับแต่กูแดกคำเดียวก็หมดอะ ครับ รสชาติให้กี่คะแนน
อันนี้ให้แค่7ครับ
ให้7เพราะเจอของอร่อยไปว่ะ
ไม่พอดีว่า
มันเล็กเกินไปด้วย
ใช่ขนาดเล็กเกินไปแล้วก็
ก็เป็นของฝ่ายญี่ปุ่นคุณดู มีหมด2 4 4 6 8
12
10 12กล่องเขาไม่ใช่กล่องขาวๆนี่นะครับก็จะเป็นกล่องแล้วมีผ้าห่อพลาสติกห่ออย่างเงี้ย เป็นแบบทั้งกล่องเลยนะอันนี้คือแกะมาเรียบร้อยแล้ว ว่าพี่แอบขโมยของผมกินไปชิ้นหนึ่งนะฮะไม่อยากกินของตัวเองเก็บไว้ เอาของกูไปกินนะ ครับแล้วก็มีนี่ครับแถมลูกอมมาให้ด้วยดับกลิ่นปาก
โอ้ไม่โอ้ไม่ครับ
เนี่ยแผ่นขาวๆเนี่ย
อ๋อ
ทุยไม่ห้ามกูหน่อยละ นี่นะครับรสชาติมันก็นุ่มเนาะแต่ไม่ใช่แบบนุ่มเกินไปนะแบบมีนุ่มแบบสัมผัสได้ว่ามันนะ จะเป็นเค้กก้อนเนาะแล้วแบบ ไงดีวะ คุณช่วยอธิบายหน่อย ว่ารสชาติเป็นยังไงครับ
มันไม่ค่อยนุ่มเท่าที่ควรมัน
มันสัมผัสว่าเป็นเค้กไงถ้ามันนุ่มเกินไปมันคือมันไม่ค่อยมีรสชาติเลยป่ะ
เออใช่ใช่
เอามาอีกลูกหนึ่ง แกะ คือมันไงเดีย ไส้มันเป็น melon เนาะมันเป็นน้ำ melon หรือแยม melon ก็ไม่รู้อะ แล้วแบบ เค้กมันเหมือนผสม ผง melon เข้าไปนั้นทำให้รู้สึกรสชาติแปลกๆเนาะ เลยแกะเดี๋ยวแกะแบ่งคนละครึ่งเมื่อกี้
อ๋อคนละครึ่งเหรอ อย่างนี้ใช่ป่ะ
กูว่าแล้วมุกไม่กี่มุกหรอกไอเนี่ย <laughs>
<laughs>
มันมุกสับไพ่อะเดี๋ยวมาไปคว้ามีดอะ
อ่าครับผมนี่ครับไส้เขา
นะฮะไม่ให้ไม่เห็นเลยนะ แต่ก็ดีของขนมเมืองไทยอะของเขาคือสัดส่วนผมว่าดูโอเคนะ คือแป้งกับ แล้ว แป้งกับ ไส้เนาะยังดูโอเคเนาะ ขนมเมืองไทยนี่คือแป้งกับไส้นี่คนละโยชน์กันเลย <laughs> โอเคครับคุณอุ้มครับอ้าวชน เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาไฟเปล่าแล้วใช่ไหม เอา ไส้ melon เนาะ คือไส้มันแบบรสชาติ melon ของแท้เลยครับ
อืม
แต่ว่า แป้งรสชาติมันจะอ่อนกว่ามากเลยแต่ว่ายังรู้เป็นรสชาติของ
อืม
melon นะครับ อร่อยครับ เหมาะเป็นของฝากครับกินครั้งแรกนั่นแหละคุณนึกว่าแยมคุณนึกว่าเยลลี่ ที่ไหนได้เป็น เค้ก กูว่ารีบปิดรายการเถอะเดี๋ยวแม่งจะมีชิ้นที่6ชิ้นที่7ตามนะ <laughs> โอเคครับวันนี้ผมเต้ยเฟิร์สแล้วก็รายการรีวิวเมคครับ แล้วก็คุณอุ้มกิติศักดิ์กับ
MacBook Pro เขานะครับ
ไม่เกี่ยวเดี๋ยว
<laughs>
ยี่ห้ออะไรวะ melon แคทเค้กเชี่ยเนี่ย ของฝ่ายญี่ปุ่นแล้วกัน <laughs> ขอลาไปคนนี้ครับขอบคุณรับชมครับ